หยอดบ่ใญการทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสปูสุคนมาพบพบกันอีกแล้วก็สาวดาน้อยคือเก้าวันนี้ก็ได้วันนี้สิพาพี่พาน้องเฮาป่าเฮาดงพี่น้อยเฮากะลงทงหน้าหลายมือเลยเนาะไปหาปูหาป่าช่งนี้นะฝนหญ้าตกเลยเขาวัดสีเฮาป่าไปหาหน่อไม้ได้ไหมนี้ไปหาเบิ้งหน่อไม้ไรก็พี่น้องไปเขาบัวลายใหญ่ห้างเดี๋ยวเฮาไปกันเลยพี่น้อง ตัดมาวันนี้พาก,กันไปแล้วได้พี่น้องนี่พ่นยางก่อนเลยพูดแหละเปล่าหม่เท่ากันเอาายอบอลเฮาหาตะกอนนั่นหละบอลเก่าบอลดื่มยางไปทางพูดแหละเอากระตาไปหลห่ถ้าได้พี่น้องไอ้วันนี้ได้พ่นระกระต่ากครับสักคันนอมหมให้แจกักซิมี่หรือบอดอ่ะตอนนี้มาหดก่อนนอมัแล้วได้พี่น้อง นี่มาแล้วก็ไม่เห็นรถได้น้องไม่ไลค์หยดวหญ่สองหยดพี่น้อง ก่อนหน้าไม้มืดมืดโอ้หงำเนี่ยเนาะหนึ่งนอนี่นาะหนึ่งนอเพื่อนวะตต่ำก็มีสองเออหน้าป้องหงำเนี่ยเนาะถอนบ้องถอนบ้องมาเลยนาะโดยสิบเอ็ดคอยเลยดิหน้าไม้ก็เริ่มถอนได้้พี่น้องตอนนี้จะเย็นเย็นฝนตกหอกะย่เหาก็เฮามาป้าหน้าไม้ ลงทงลายมือ้อเลยวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศก่อนว่าสันพาพีพาน้องเข้าป่าเลยได้หาหักหนอไรก่อนนอไรก็งามงามเลยเนาะฝนลงลายเลยพูดนะหยอดนั่นทางหน้าจนนะ้าคุณชั้นอ๋อหมดวันนี้ไปค่ะ เป็นทางใหม้มุดเลยพูโคยงย้ยก็ตขาขคดมุดหักลงที่มันนี่มดุดเหดทางละมันมีตัวต่ำเนาะพี่น้องตังหกักแบบนี้แล้งแห้งเสียมห้องก็ไปถือมาซ้ำผู้เป็นปลายก็ม่ีนี่นะ,ะหักลองเบิรงกี่ะเอาได้ยูบ่ได้ก็สมนีแ้แหละ ่ือเียมโหตัขึ้นเหวขึ้นสูงก็มีได้พวกนนะโหงงงงก็ตามมาบ้าไหลๆพี่น้อง สองกรตตามาแล้วหรือไมกับโบเมซันนี่ปันไดเขาเจ้าหาก,ก้อนนะเขาฮักอยู่นะหลายคนหาคือว่าแล้วเพื่นหักตัวหักนะน่อไม้มากระสีเอโกน้ำบบท่านในโบลายปันได้าสงหลยคนโบหาจะเข้ามาละลายได้ก้อนทั้งสองกอกับพ่ออันนี้นาะยคิดว่าคนอื่นนะคือตัวเองวะตัวเองไปหาแต่ป่าบไ,ได้หาน่อไม้ไปมซัน หมอได้ไปหาเถิงคือสีลายคือเบิ่งอะนะนั่นมาแล้วค่ะโมเมนคือคืดมันก็ไม่ยุดอกแต่มันก็บบริสมลายชมคือคือดทำไมเสียพอได้แกงอยู่มาก็เลิกกับเป็นวะกอเลิกกับเป็นเด้เยาก็ได้อยู่ได งามได้บวงใช่ไหมครับถอนบองมาเร็วงานได้เอากระสือถุงมาได้ที่ตรงอย่างมาใส่บองถ้า,าใส่กันพญานุึก์ไขยเพราะว่านอนี่ยไม่เป็นไขยเป็นขนนี่นหละอเอามาห่อสซนมัตเลยได,ไดู้แข่งใดนะ่มันแข่งแนละ้วมันมาเป็นยุป,ป้าเอาอตัวน,นี้ได้ Okay. cái gì nó đều nó đều kìa ngon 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 luôn ngon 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 มันอยู่นะั้นเป็นๆแม่โมแม่ทุกเอามาหอดสวนมันอายได้ตอนนี้นะหน้าไม้ก็เลยเป็นประมาณน,นี้ตอนเ้าหาอยู่ป่าฉะออ่อนคักไดดป่าแล้วคนหักส่งฮักคนฮักดูได้อันนี้ผัดสวนนี่ฮาวาดได้คอยฮักปันใดหน้าไม้ก็เลยโบงงาม มตัวน,นี้เขียวาคากเลยเขียวดสดใสมันอยู่เปลนเนาะอ่อนจัไเน่ยมันเขียวสินสิิิงก็อ่อนอยุว้นว่าแข็งได้ทหารย่ป้าไปกินเดงอ้อคมะคมกากเก พูดนะนะทางในพูคักละเนะหยนะ่อนะนใหญ่ลีเนะป้าใหญ่คักพุ่นโอ้ยอดมันใหญ่เหนเนาะูปาสามยอดพกเกง คนชุ่มาแล้วเนะก่อนนี่พเขาบ่มาหาบอเลยเรือในบ่านแล้วมันอยู่ในสวนมัานค่ะบ่ห้องมาอันอยู่ในป่าเฉบอได้ยังเขาหักอันนี้เนาะเอออยู่้านะไม่ยีสูงเลยพี่น้องเอาเำนะน้ัน้ไยนนงสูงมาลง ว่างี้ค่ะหได้หักเนาะสูงมาแล้วโถมหัวโมเป็นโมหัวหมดแล้วหมดเพิ่นหัวหาหมดเพิ่นหากะไปกอเลิกก็บมิรจิลี่สูงหมดแล้วเนาะเอาซ้ำเอาได้เี่ออาเลย ผ่อนบองมาแล้วหมาะโดย10เอทเลเด้โอ้ยนุ่งกพอนุ่งนุ่งได้ห่ะอ่ะ มึดด้วยเนาะพอ, Yo, พอ đi, ถือโคมมาแลยนะเยี่ยวพอแล้วได้ถือโคมมาเนาะป๊ะตัวนี้คนะือหากันนะครับน่ะวองเป็นเนอะซื้อลายกับบอกไฟน้ำค่าไม่ <c ười> นะ ไล่น้อย,อยก่อนนี้ลายแห้งโหอ่อนคืใชได้ขย้ถึม 对呀。 สรุปแลวนต้นไม้ที่ข้าได้กับประมาณนี้หมดเต็มํำได้ไม่พูดละครึงอย่างเนี้ยเคร่งตามือจะได้บบบน,นี้ได้ฝนกระตกลัดทางพี่น้องเอ้ยบบบน,นี้ห้าปะแล้หาน้องไม้พ่อกำลังไว้ซิมือฝนพระตกบบบน,นี้ หแล้วบบบนี้บ่ได้ถือพี่เดือมาซ้ำกรุบพี่เดือมก็ไบดบ้ถือเล่นอย่างเขาป่าแเคยถูกกันยังบ่มีนี่นะคึ้มๆตอนมาครับมาวันนี้ฝนตกสำหรับวันนี้ก็ะสัน่นนะี้แหละพี่น้องกลับบม่มีพี่เดือมดาวขอจบคลิปเพลงเท่านี้แหละพบกับดาวคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย